ใดๆ ใน
นี่ดูของลุงก่อน ของลุงนี่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยไว้หน้า
โอ้ยชอบ
ยาย
หนาวลุงจะ
ไหม
ไปซื้ออะไรมากันเนี่ย
ใส่สวยจังเลย
นี่ไหนดูซิ
นี
นี่ก็ดีไหนดูดิ
่ของให้กิน
โอ้ ยของอ้วนๆทั้งนั้นเลย
ฝากหลานทั้งนั้นล่ะนี่ก็ทั้งนั้นล่ะแหม
อ้าวช็อกโกแลตอุ้ยตายแล้วกล้ากินเหรอเนี่ยกล้ากินเหรอเดี๋ยวพุงด้วยเนี่ย
แหม ไม่ได้กล้ากินแต่ไอ้นี่ก็สวยนี่นี่นี่
นี่อะไรเนี่ย ไหน โอ
นี่นี่เห็นไหม
้ ยสวยเลยฝากใครเนี่ย
ไอ้นี่ด้วยนี่ก็น่ากิน
ไหนฮะ
โอ้ย
แหม
น่ารักจังเลยซื้อมาฝากฝนหรือเปล่าคะเนี่ย
ปลาอุ้ย อุ้ย <laughs> ไม่ได้เลยหลานเอ้ยเสียใจด้วยอันนี้เป็นของเพื่อนที่ไปออกกำลังแล้วก็ฝึกมวยจีนด้วยกันที่สวนลุมนะครับฝากซื้อ
โอ้
แต่ฝนว่า
ยนี่
เอาแมวอย่างนี้ตั้งไว้ที่ร้านเรานี่ก็จะดีเหมือนกันนะคะ
ใช่กวักเงินกวักทอง
ใช่
ก็ไอ้ดีก็มันก็ดีแต่ของเขาฝากซื้อต้องให้เขาก่อนสิแหม
ไง ผู้หญิงผู้ชาย
แน่แน่
ฮะ
เพื่อนผู้ชาย
นี่
ยายนี่ก็ปูนนี่แล้วยังนั่งหึงแหม
ยายซื้อมาฝาก
ขอบคุณค่ะ
อันนั้นนะของหลานเอาไปก่อนแหมนี่
นี่เสื้อตัวนี้เก๋ไก๋นี
ตาจะไปฝากเขาเนี่ย
นุ้ยน่ารักจังเลยซื้อฝากฝนขอบคุณค่ะ
่
นี่อันนี้ละของหนูได้พวกนี้ละ เนี่ย
ฝากใครฝากใครเดี๋ยวถ้า
ไม่ได้มีกิ๊กกักอะไรยายก็คนป่านนี้แล้วยังมานั่ง <laughs> นี่
นี่สวยสวย
ดูเหมาะนี่ละ <laughs> แม่ยายนี่เขาเข้าใจเลือกเลยแสดงตอนสาวๆแต่งตัวเก่งที่ท่าแกเนี่ย อ่ะสำหรับแก
ขอบคุณมากเลยครับพี่
จะดูเลยก็ได้นะ <laughs> อ่ะ
โอ้โห
เป็นไง
สวยถูกใจผมจริงๆ แล้วซื้อมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่ต้องเลยฉันซื้อมาฝาก นะ <laughs> เป็นไงถูกใจนะ
ขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวผมลองใช้เรียกลูกค้าดูนะครับ
เอากันเลยเหรอ
เมียวเมียวเมียว
เอ้ย อารมณ์ดีไหมแกเลย
เมียวเมียว
ไฮโดโซ
โอ้โห ได้ผลทันตาเห็นเลยครับ
แกรู้จักเขาด้วยเหรอคนกลุ่มนั้นน่ะ
พวกญี่ปุ่นน่ะไม่รู้จักหรอกครับ ส่วนคนไทยรู้จักดี คนที่นั่งทางด้านซ้ายติดหน้าต่างชื่อคุณมังกร ส่วนคนที่นั่งทางขวาชื่อคุณอิสระ
อิสระ
ใช่ครับ คุณอิสระเกรียงไกร เขาเป็นประธานกรรมการบริหาร KK Corporation บริษัทเงินทุน แล้วยังมีกิจการอีกหลายอย่างเลยครับพี่
เกรียงไกร นามสกุลเกรียงไกร
ตระกูลนี้เนี่ยทั้งรวยทั้งทรงอิทธิพล แล้วคุณนิรชาอะไรที่เพิ่งเสียไปเนี่ยก็กำลังจะแต่งงานกับคุณอิสระ ซึ่งเป็นทายาทหนึ่งเดียวของตระกูลนี้
ช่วยเซ็นตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะ
โอ้สวัสดีครับคุณปลายฝน
สวัสดีค่ะคุณปัญญา
ช่วงนี้กิจการดีนะครับวันก่อนผมผ่านไปเนี่ยเห็นคนเต็มร้านเลย
ก็เป็นบางวันนะคะแต่ว่าถ้าวันไหนฝนตกก็แย่หน่อย
หน้าฝนก็แย่กันทั่วหน้าแหละครับ
อืม
<laughs> นี่ลูกค้ายิ้มหวานแบบเนี้ยดูแลเธอให้ดีรู้ไหมคุณวิรัต
ครับ
<laughs> อย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ถ้าคุณปลายฝนมีปัญหาอะไรเนี่ยก็บอกได้เลยนะครับ
ค่ะ
ขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โทษนะ แถวเนี้ยมีสถานที่อะไรที่ชื่อครัวแม่หมูไหม
ครัวแม่หมูเหรอ มันมีแต่ร้านอาหารน่ะ
ร้านอาหาร แล้วไปทางไหนล่ะ
เลยป้ายรถเมล์นี้ไปเข้าซอยประมาณกิโลนึงอ่ะอยู่ซ้ายมืออ่ะ
ขอบใจนะ ไอ้อิด เศรษฐีพันล้านอย่างมันขึ้นรถเมล์เนี่ยนะ
ฝนครับ มาครับผมช่วย
นามสกุลเกรียงไกรเหรอ เฮ้ยพี่ชาญแน่ใจเหรอว่าเป็นนามสกุลนายอิดจริงๆ
อ้าว ก็แน่ใจด้วยว่าถึงแน่เอามาบอกเนี่ย
เฮ้ย อย่างนั้นมันก็รวยนะสิ
เอา
เพราะว่าเพื่อนฟ้าครามที่มาเป็นทนายความให้เราอะนะบอกว่าตระกูลนี้รวยมากๆเลยนะ
อ๋อเกือบลืมไป นี่ เพื่อนรุ่นน้องข้าฝากมาให้
นายอิสระจริงๆด้วย นักธุรกิจเลือดใหม่ไฟแรงของ KK Corp โอ้โห
ยังไม่หมดแค่นั้นยังมีเรื่องที่น่าตกใจกว่านี้อีก
เรื่องอะไรเหรอพี่ชาญ
หนังสือเล่มนี้นะมัน2 ปีแล้ว เพื่อนรุ่นน้องเขาบอกว่าตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุนะ เขาก็ไม่ยอมพบหน้าใครไม่ยอมให้ใครสัมภาษณ์ไม่ยอมให้ใครถ่ายรูปลงหนังสืออีกเลย คิดดู
อุบัติเหตุอะไรเหรอพี่ชาญ
อ้าว ก็คู่มั่นเขาถูกรถชนตายไง
ถ้าอย่างนั้นผู้หญิงคนนั้นก็คือ
ใช่คือคนคนเดียวกับที่ขับรถชนกับเจ้าฟ้าครามนั่นแหละ
ซอเจ็ดมันว่าไงวะพี่ชาญ มันบอกว่าไฮโซที่ท้องแล้วนะ พระเอกทีวีชื่อดังเป็นคนทำพี่ชาญอยากรู้ว่าเป็นใคร อยากรู้ไหม
เอ็งเป็นอะไรไอ้โจ
มันจะเป็นอะไรเราก็จะบอกว่าซอเจ็ดมันบอกอย่างนี้เลย
อะไร
ซอเจ็ดซอเจ็ด
อะไร ไอ้ซอเจ็ดนี่มันเชื่อไม่ได้นะซอเจ็ดนี่ลูกโม่มันเยอะเลยล่ะ ฮะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้อ่านข่าวบันเทิงซุบซิบแล้วเหรอคะ
ก็เห็นมันน่าสนใจดี <laughs> ดูได้เนี่ย
คุณลุงครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ถ้างั้นฝนขอยืมไปอ่านบ้างนะคะ
เดี๋ยว <laughs> ตายังไม่ได้อ่านเลยนะเดี๋ยวให้ตาอ่านก่อนแล้วกัน <laughs> วันนี้ข่าวมันน่าสนุกอยู่
งั้นฝนขอโทษค่ะเดี๋ยวฝนเอาของเข้าไปเก็บก่อนแล้วกันนะ
ไป
คุณอิดน่ะเหรอคะขึ้นรถเมล์
เขาถึงว่ารวยมากๆเนี่ยมักจะเพี้ยน
ไอ้อิดมันไม่ได้เพี้ยนหรอก แต่ฉันเชื่อว่ามันจะต้องมีจุดประสงค์อะไรบางอย่างแน่
อะไรเหรอคะ
เดาไม่ออกเหมือนกัน ถึงเรียกเธอมานี่ไง พรุ่งนี้นะไอ้อิดมันจะต้องเซ็นสัญญากับพวกฝรั่ง เธอช่วยไปสืบให้ฉันหน่อยสิ
พรุ่งนี้เหรอคะ แต่ว่า หนูมีงานที่ออฟฟิศนี่นา
นั่นน่ะมันงานบังหน้าจะไปซีเรียสทำไมจ๊ะ แล้วเรื่องมันก็จบตั้งนานแล้วด้วยทำไมเธอถึงยังไม่ออกมาอีก
ก็ มันสนุกดีนี่
คิดจะจับใครสักคนในบ่อนละสิใช่ไหม
ไม่บอก
พอไม่ต้องเถียงแล้ว มุ้ยไม่ต้องห่วงหรอกฉันไม่ให้เธอทำฟรีๆหรอกนะ มีค่าจ้างให้ พอใจยัง
แหม เฮียก็
ไอ้ข่าวในอิดมันก็พอมีอยู่บ้างอะวะ แต่ไม่เห็นเจอข่าวอะไรที่มันไม่ดีนี่หว่า ฮะ
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่านายอิดมันมาเป็นพ่อครัวที่ร้านเราทำไม
นั่นน่ะสิ เฮ้ย หรือว่ามันจะมาแก้แค้นให้แฟนมัน ที่ฟ้าครามขับรถชนเมียมันตายนะ
เฮ้ยพี่ชาญมันก็อยู่กับเรามานานแล้วไม่เห็นทำอะไรใครเลยนอกจากเอาอาหารไปเลี้ยงหมาแมวจนอ้วนปักเลยนะเนี่ย
หมา
เฮ้ยไม่ใช่ฉันโจ้
ไม่ใช่อย่างนั้น หรือว่ามันจะให้หมาของเราเนี่ยเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดตาย
พี่ชาญมีแต่พี่ชาญนะที่คิดได้แบบนี้
เออ แล้วไอ้เรื่องเนี้ยเอ็งบอกเมียเองหรือเปล่าอ่ะนะ
เปล่าดิ ขืนบอกไปเมียฉันก็ทำกระตกกระตากเสียเรื่องหมด ว่าแต่ว่าพี่ชาญน่ะ บอกพี่หลิงหรือเปล่า
เฮ้อไม่อะ เฮ้ย เอาอย่างนี้แล้วกันถ้าหากเรายังสรุปไม่ได้ว่าไอ้นายอิดเนี่ยมันมาทำอะไรที่ร้านเราเนี่ยนะ เราก็อย่าเพิ่งบอกไอ้พวกยายแก่เมียของเรานะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อ้าวฝน
ตากับลุงทำอะไรกันอยู่คะ
ก็
ทำพิธี
ก็ คุยกันแบบเป็นเรื่องลูกผู้ชายลูกผู้ชายนะ
ใช่แบบผู้ชายเขาคุยกันน่ะ
เรื่องลูกผู้ชายเนี่ย ฝนว่า ตากับลุงคิดจะทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าคะ
เฮ้ย
จะทำอะไรเหรอ
เช่น มีเมียน้อย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
พอแล้วค่ะ
แกอย่าทำให้ข้าสองคนเดือดร้อนน่ะแกก็รู้อยู่ว่าป้ากับยายแกเนี่ยโหดขนาดไหน
ถึงตาย
เอาใครมายืนอยู่หน้าร้านน่ะฝนไปดูดิ
เมียน้อย
เฮ้ย
คิดมีนะ